โควิด สิบเก้า ส่งผลต่อตับอย่างไร คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับจะทำให้การติดเชื้อโควิด สิบเก้า รุนแรงขึ้นหรือไม่ และเราควรดูแลรักษาตับของเราอย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านโรคตับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อตับอย่างไรบ้างครับ
โควิดเองก็ส่งผลต่อตับทำให้ตับอักเสบน้อยๆถึงมากระดับหนึ่งได้แต่ก็มักจะเกี่ยวเนื่องกับอาการรุนแรงของร่างกายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในคนที่เป็นโควิดจริงเนี่ยถ้าเขารุนแรงจริงนี่คือทั้งร่างกายเขาก็มักจะกระทบไปหมดตับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมไปด้วยเท่านั้นเอง
คุณหมอบอกว่าผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับอยู่แล้วอาจทำให้การติดเชื้อโควิด สิบเก้า รุนแรงขึ้นได้
เพราะโควิดเป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่ติดขึ้นมาในร่างกายเนี่ยก็มีรายงานชัดเจนว่าทำให้เกิดมีภาวะตับอักเสบร่วมด้วยได้แต่มักจะไม่ค่อยรุนแรงแต่ที่ปัญหาใหญ่ๆคือคนที่มีโรคตับมีภาวะตับวายตับแข็งอยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้าไปติดเชื้อโควิดไปติดไวรัสโควิดเข้าเนี่ยโอกาสที่ก็จะเกิดภาวะโรคที่รุนแรงจะสูงกว่าสูงกว่าคนที่ไม่เป็นโรคตับหรือคนโรคตับน้อยๆคนที่เป็นตับแข็งตับวายอยู่แล้วพอไปโดนติดเชื้อเข้าเนี่ยความรุนแรงของโรคจะสูงกว่าภาวะแทรกซ้อนจะสูงกว่าอัตราตายจะสูงกว่า
คนที่เป็นโรคเบาหวานเมื่อเป็นโควิดแล้วก็อาจจะมีอาการรุนแรงขึ้นเช่นกัน
คนที่เป็นเบาหวานอย่างที่ทราบก็เมื่อติดโควิดก็มักจะมีอาการที่รุนแรงเสียชีวิตสูงขึ้นคนที่เป็นเบาหวานก็มักจะมีไขมันพอกตับบางคนแอบจะมีตับแข็งซ่อนอยู่โดยที่เขาก็ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ก็เป็นอะไรที่เจอได้
ดังนั้นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับการรับประทานอะไรควรระมัดระวังเป็นพิเศษ
ตับนี่แข็งแรงถูกทำลายด้วยยาก็มักจะทนได้แต่ถ้าก็ซ้ำแล้วซ้ำอีกบางคนก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้แต่คนที่จะเกิดปัญหาหนักคือคนที่มีโรคตับแอบซ่อนอยู่แล้วเช่นคนที่เป็นโรคตับแข็งคนที่มีไวรัส บี ไวรัส ซี ดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆเป็นไขมันพอกตับจนตับอาจจะมีพื้นฐานที่จากร้อยส่วนอาจจะทำงานอยู่สักห้าสิบส่วนนี่แหละพอไปโดนอะไรขึ้นมานิดหนึ่งไม่ว่าจากยาแพทย์ยาสมุนไพรอะไรก็ตามที่เกินขนาดหรือไปแพ้เข้าจริงๆเนี่ยตับส่วนที่เหลือเขาถูกทำลายนั้นตับก็อาจจะวายไป
ทางที่ดีคือคนที่เป็นโรคตับอยู่แล้วหากจะทานอะไรไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมยาสมุนไพรหรือยาแผนปัจจุบันควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนครับ
คนที่เป็นโรคตับอยู่แล้วนั้นต้องระมัดระวังใครที่ตับแข็งที่เป็นมากๆหรือตับวายอยู่แล้วเนี่ยนะครับมีน้ำในท้องมีขาบวมเป็นโรคตับแข็งอยู่แล้วเนี่ยถ้าจะทานอะไรปรึกษาแพทย์ซะหน่อยว่าเหมาะควรไหมนะครับ
คุณหมอบอกว่าหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับตับซ่อนอยู่แต่ไม่รู้ตัว
คนที่มีพื้นฐานโรคอยู่แต่เดิมที่ไม่รู้ตัวเป็นโรคตับเช่นมีไวรัส บี ไวรัส ซี ในครอบครัวคนที่อ้วนน้ำหนักเกินคนที่เป็นเบาหวานเหล่านี้อาจจะมีโรคตับแอบซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นถ้าใครมีโรคไวรัส บี ไวรัส ซี เนี่ยก็ต้องรักษาอยู่ละคนไทยเรายังมีคนเป็นแสนคนที่แอบเป็นโรคเหล่านี้อยู่โดยที่ไม่รู้ตัว
คุณหมอเน้นย้ำว่าโรคตับส่วนใหญ่ที่พบในประเทศไทยนั้นสามารถรักษาได้
โรคตับประเทศไทยเนี่ยมีไม่กี่โรคที่เจอบ่อย ไวรัส บี ไวรัส ซี ก็รักษาได้ แอลกอฮอล์ก็เพียงแต่หยุดก็รักษาได้ ไขมันพอกตับก็ลดน้ำหนักออกกำลังกายคุมอาหาร ก็จะทำให้ตับดีขึ้นได้ นี่เป็น สามสี่ โรคซึ่งเจอบ่อยในคนไทย งั้นถ้าเราจะรักษาตับจริงๆก็ทำอย่างที่ว่า
และในช่วงโควิด สิบเก้า เราควรดูแลรักษาตับของเรายังไงครับ
จริงตับเราเนี่ยนะครับไม่ได้ต้องการการดูแลอะไรมากมายสภาวะของธรรมชาติของตับเราเนี่ยรักษาความสมดุลอยู่แล้ว สิ่งที่ผมมักจะเน้นก็คืออย่าพยายามไปหาอะไรมาบำรุงตับหรือรักษาตับ เพราะท่านก็จะไม่รู้ว่าสิ่งที่นำมานั้นเนี่ยอาจจะมาทำลายตับ งั้นเราใช้ชีวิตเป็นปกติทานอาหารให้เป็นปกติ อย่าไปหาอะไรมาทำลายหรือบำรุงร่างกายโดยไม่จำเป็น เพราะตับเป็นทางผ่านของสารทุกอย่าง งั้นอยากจะเน้นว่าตับไม่ได้ต้องการบำรุง อย่าหาอะไรมาบำรุงจนเกินขนาดนะจะเกิดปัญหาขึ้น
การดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้สามารถต่อสู้กับเชื้อต่างๆที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้นะครับ พบกับชัวร์ก่อนแชร์ Membership พื้นที่ใหม่ที่ให้คุณเรียนรู้ตรวจสอบถามตอบสนับสนุนและใกล้ชิดกันมากขึ้น พบกันที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ตรวจสอบให้ถี่ถ้วน จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม